สอทย่อมาจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นั่นเองครับ
ผมรับผิดชอบงานความมั่นคง นะก็ต้องเรียนต่ออย่างนี้ว่า หน้างานความมั่นคงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับรับผิดชอบกองบัญชาการไซเบอร์
ครับ
พอผมมาคุมเขาตัดไม่ให้ผมคุมกองบัญชาการไซเบอร์
ตอนที่บิ๊กเด่นขึ้นเป็นผบ.ตร.ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แต่งตั้งให้บิ๊กรอยดูแลเรื่องความมั่นคงซึ่งมีสอทอยู่ในความรับผิดชอบแต่ตอนที่บิ๊กต่อขึ้นเป็นผบ.ตร.ได้มอบหมายให้บิ๊กโจ๊กดูแลเรื่องความมั่นคงก็จริงแต่กลับมอบหมายให้พลตำรวจโทธนาชูวงศ์ดูแลสอททั้งทั้งที่พลตำรวจโทธนาชูวงศ์ถูกมอบหมายให้รับผิดชอบสายงานสืบสวนสอบสวนยืนยันได้จากข้อมูลที่เป็นข่าวบนหน้าจอครับ